ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมมาที่อำเภอนาแกมาเยี่ยมบ้าน แล้วก็ อดไม่ได้หรอกที่มาถึงแล้วจะต้องแวะเข้ามาบ้านนาโศกดงเท่าเก่าเพราะว่าเป็นบ้านตระกูลของคุณแม่ผมยายราศีพิรมาศเนี่ยต้นเขาตระกูลเขาอยู่ที่บ้านนี้แหละ แล้วก็มาคารวะท่านอาจารย์สุจิตต์ พยัคฆพงศ์นะครับท่านเป็นครูเก่าแก่สอนงานจิตรกรรมที่วิทยาลัยครูสกลนครจนมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเดี๋ยวนี้แหละ ผมก็เคยเจอท่านนานมาแล้วตั้งแต่เรียนปวช.1อ่ะผมไปหัดวาดรูปพระธาตุนารายณ์เจงเวงท่านอาจารย์ก็
ใช่ใช่
มาช่วยคอมเมนต์ให้ว่าวาดอย่างนั้นแสงอย่างนี้เงาอย่างนี้นะครับผมเลยถือว่าท่านเป็นอาจารย์แต่ว่าผมเป็นลูกศิษย์นอกสำนักนะครับและตอนนี้ผมก็ไม่ได้เรียนที่ ราชภัฏสกลนครเลยนะครับแต่ผมเคยเข้าไปบรรยายนะ ลูกศิษย์หลายคนก็เคยมาขอร้องให้ผมในช่วยไปเป็นวิทยากร ก็ดีใจที่ท่านอาจารย์ปรมาจารย์ทางด้านสีน้ำลูกศิษย์ของอาจารย์ เฉลิมนาคีรักษ์นะครับแล้วก็วิธีการวาดรูปของอาจารย์นี่ สีทีแปลงของท่านเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะ พอมายิ่งได้มาฟังวิธีการวาดยังไงยังไงเนี่ยทำให้เราเห็นความรู้สึกว่า มาคิดถึงการดำรงชีวิตของท่านอาจารย์ก็ เรียบง่ายสง่างามดีงามรูปวาดของอาจารย์ก็ออกมาอย่างนั้น ผมมาเมื่อไหร่ก็อาจารย์ก็ให้แก้วมังกรให้มะม่วงบ้างไปประจำนะครับและที่สำคัญครับผมก็ได้รูปวาดจากอาจารย์พูดง่ายๆว่าผมมาประจบป้นเอาอาจารย์นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณท่านอาจารย์ที่
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะเอาเครื่องดื่มมาแล้วก็ให้จุ้ยเล่นดนตรีให้ฟังสัก1 ชั่วโมงนะแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตเล็กๆถ่ายทอดแล้วก็เสวนาเรื่อง ศิลปะและดนตรีนะเป็นประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอย่างนี้นะแล้วเราก็ไปตัดต่อกันคนมีคุณค่าต่อสังคมนั้นไม่ได้เกิดมาเป็นสาธารณะทั่วไปนะไม่ได้เกิดมาเยอะคนนะไม่มีอาจารย์สุจิตคนที่สองนะครับงั้นคนที่เกิดมาแล้วมีคุณธรรมคุณภาพและมาตรฐานเนี่ยเราต้องเอาคนเหล่านี้เก็บไว้เป็นบทเรียนให้กับลูกศิษย์ลูกหาหรือคนเบื้องหลังตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็จะหาว่าก็ เพิ่นก็เป็นคนแก่อายุ81 82นะเนี่ย แต่อย่าลืมนะครับของที่มีค่าเนี่ยมักจะเป็นของเก่าๆนะ คุณซื้อทองวันนี้1 บาทอาจจะ 30,000 40,000 แต่ถ้าคุณไปซื้อทองเก่าเมื่อ500 ปีที่แล้วแล้วมันมีสตอรี่เรื่องราวอยู่ในโน่นเนี่ยมันไม่ใช่ 50,000 นะมันอาจจะเป็น50 ล้านก็ได้คนมีคุณค่าแบบอาจารย์นี่ก็เปรียบเทียบได้อย่างนั้นแหละครับต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์แล้วก็โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมท่านอาจารย์อีกท่านอาจารย์จะฝากอะไรให้ท่านผู้ชมไหมครับ
ครับก็ ขอบคุณคุณวรวิทย์นะที่อุตส่าห์มาเยี่ยมนะ แล้วก็คุณ
จุ้ยครับ
จุ้ยนะได้ฟังเสียงเพลงของคุณจุ้ยก็เก่งมากเลย
อืม
เป็นพรสวรรค์ประทานจริงๆ แล้วก็ ขอบคุณอาจารย์มากนะที่เป็นผู้
ครับ
ถ่ายทอดสื่อสาร ว่าศิลปะมีที่ไหนก็จะออกไปสู่สังคมโดยเฉพาะผมจะชื่นชมอาจารย์มากเกี่ยวกับ แปลงอารยธรรมของสกลนคร เกี่ยวกับภาษาต่างๆตอนนี้ก็เริ่ม มีความรู้นะคุณแผ่น สะพานขอม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันน่าจะ ต้องมีมาตั้งนานแล้ว ผมก็คิดว่า อาจารย์วรวิทย์นี่คงจะมีแรงขับดันส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิด การบูรณะสะพานขอมตรงนี้ขึ้นมา
ครับผม
นะ
ครับผม
เขาจะได้เห็นว่า ในหนึ่งเดียวจริงๆในเมืองไทยเนี่ย ที่มันมีสะพานลักษณะเหล่านี้ ก็
อืม
ขอขอบคุณท่านอาจารย์มากนะที่อุตส่าห์มาเยี่ยม
ครับผม
ถึงบ้านเลย
ครับผมครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ครับ
อ่ะขออนุญาตนะขออนุญาตนะแล้วดูว่าถ่ายภาพนิ่งเลย
ครับ อ๋อ
อืมอ่ะ